สวัสดีครับผม สวัสดี FC ครับผม แฟนคลับแฟนช่องทีมงานมหาเฮงครับผมเนาะ วันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเฮงม่วนซื่น แล้วก็มหาเฮงพาม่วนครับผมเนาะ วันนี้มาตามแนวทางพระอาจารย์นิคมในเพียงเนอะ เลขเชือกผูกคอครับผมเนาะ งวดที่ผ่านมาทางช่องเดินทางมาเป็นงวดแรกครับผมเนาะ หลังออกก่อนหน้านั้น 309 สามตัวแตกครับผม งวดที่ผ่านมา 20 ฟันล่างเข่าสองตัวล่างพี่น้อง เอางวดนี้เฮ็ดทำพิธีต่องวดแล้วนะพี่น้องเนาะ แต่ว่ามื้อนี้จะมาย้ำให้ อาจารย์เพิ่นย้ำให้โค้งสุดท้าย รอติดตามไปพร้อมๆ กันครับ ย้ำให้โค้งสุดท้ายจะเป็นตัวไหนครับผม รอบนี้ตัดเชือกครับ เนาะ เฮ็ดวันโกนพร้อมพี่น้อง
อ๋อ มื้อนี้วันโกนติ
ว้าย ศีลหน่อยตัวท่าน
14 ค่ำตัวนี้แม่ เหมาะพอดีเลยตัวนี้
มื้ออื่นรถใหญ่ พระใหญ่
โอ้ วันพระใหญ่ครับ
ใส่เลยมื้อนี้ โค้งสุดท้ายให้เพิ่นย้ำให้
วันนี้วันโกนขึ้น 14 ค่ำครับผม โอ้
เลขเชือกรุ่นเน่าคาต้นว่าซั่นพี่น้อง เปื่อย
บ่ได้ครับพี่ครับผม อันนี้
เปื่อยคาต้นเลยว่าซั่นพี่น้อง
มาผสมไปพร้อมกันครับ
สาธุ สาธุ ปริตวานะ เมตัง สเมตา ภะทันตา วิจิตตจิตตา ปริตตัง ภะณันตุ สักเข กาเม จะ รูเป กิริสิขะระตะเฏ จันตะลิกเข วิมาเน ทีเป รัฏเฐ จะ คาเม ตะรุวะนะคะเน เกหะวัตถุมหิ เขตเต ภุมมา จายันตุ เทวา ชะลาวิสะเม ยักขะคันธัพพะนาคา ติฏฐันตา สันติเก ยัง มุนิวะจะนัง สาธะโว เม สุณันตุ ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา ธัมมัสสะวะนะกาโร อะยัมภะทันตา สุณันตุ เย เทวา สักกะสะมะคะตา ดูราเทวดาเจ้าทั้งหลาย ฝ่ายบนนี้อินทาธิปติราชเจ้าผู้เป็นเก๊าเป็นประธาน กับทั้งท้าวพรหมสวิมานอันเรืองเดช กับพระอาทิตย์เป็นเจ้าวิเศษใจแสง ทั้งพระจันทร์พระจันทร์ยังเบิ่งบนรัศมีองค์วิหาร พระราหูเทวินทาตนมือฟ้าบัวนาทวีหนตนตะลงวิมานเตรียมพร้อมกับพญายมราชเจ้าหรดี มีทั้งไฟในลำเย็นตำลงมาในเวลายันกว้างขึ้นกันตรงนี้ทั้งสะบอกเทียมยันนาไม่บัวบัวเสียง อันมีบาในบาดังคำไปได้เมียงทุกสิ่งคำไปบัวเป็นแม่นแก้วเป็นแก้วก็เชิญเทวดาเจ้าทั้งหลาย จงเสด็จนาลงมาด้วยกันทุกท่านทุกองค์เมืองสักกัจจังละนังโลมา มาเด้อเปิดทางเดินมาถึงน้ำเด้อมาเด้อผู้ตายไปยังเสียบอยู่เด้อโอ้ลมมาแล้วขึ้นโลก
อืมขึ้นมาแล้วพี่น้อง
ลมมาลมขึ้นลมมา
เหม็นหึงมาเลยครับพี่ครับผม
ตัวนี้สองตัวบอกว่าได้ว่าสองตัว
กินมาเลย
โอ้
ให้สองตัวไปเลยตัวนี้
อืม
โอ้
เชือกนี้เฉพาะสองตัว
มีแต่นี่ตัวเดียวออกไปเลย
โอ้อัน
สองตัวไปเลย
ชุดนี้แค่เอาแค่สองตัวว่าอาจารย์
สองตัวไปเลยสองตัวไปเลย
ครับผม
สองตัวไปเลย
ชุดนี้แค่สองตัวนะครับ FC ครับผม อยากได้สามคือได้ชุดแรกไปแล้วครับ FC ครับ
ส่วนลูกเขา
อ๋อ
ปอบเดียว
ไปเลยบาทนี่
ปอบเดียวกัน
ครับผม
ถ้าแล้วเขานับปอบหนึ่งป่องสองป่องสองป่องอะไรเป็นสองเดี๋ยวสองมาอยู่หมดนี่
อืม
สองป่อง
ครับผม
เสียกลำ ป้าเสียกงูกับเคย
อืม
โอ้
ถึงไงครับเนาะ
งูป่า คนบุญ
อืม
เขาก็สีหลากมากวะ
อืม
ลากมาเลยวะที
อยากมากถึงพวก กายบ่มีญาติเลย
อืม
กายบ่มีญาติแล้วแข็งแม่เลยดีแล้ว
จนเน่าค่าต้น
อืม
มาจิตังวัตยังปโยปัตยังเตวิโต อาเพริวินังวะคาริงคารัง มาแม่นมากครับเป็นตัวเลขก็บอกมา
อืม
เป็นตัวเลขบอกมาบอกบุญบอกท่านไปให้เด้อ
ย้
เป็นตัวสัตว์เป็นบอกบุญบอกท่านไปให้เสเป็นผู้ไปเกิด กุศลธรรมากุศลธรรมาปยากตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุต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 ตาธรรมาสุขายเวทนาย ธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุตตาสุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุตตาสุขายเวทนาย ธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนายธรรมยุตตาสุขายเวทนายธรรมยุตตาธรรมาสุขายเวทนาย ธรรมยุตตาธรรมาวิปากธรรมาวิปากธรรมธรรมานิววิปากธรรมวิปากธรรมธรรมอุปาทินุปาทานิยธรรมานุปาทินุปาทานิยธรรมวินา นุปาทานิยธรรมานุปาทินานุปาทานิยธรรมังกิจสังเกตยธรรมกิจกามา อาสังเกสังเกวติกาเวมาเตขาธรรมานิวติกานาเตขาธรรมา บอกเป็นตัวเป็นตัวงามงาม
ำอืม
อย่าบอก เด็กตะวันตกเรียนออก
อืม
เรียนตัวแรกก็เลย
อืม
70
ฮะ
70
70
70ซื่อๆเนี่ย
โอ้70ซื่อๆเลย
นี่ให้เอา
โอ้เอา FC ครับผมได้สองตัวนะครับเออ
โอ้
ได้มากเลย
70
70
โอ้
โอ้จวดได้แถบปู
โอ้
70ตัวเดียว
อืม
โอ้นั่นก็หัวเลยเจ็ด
เออแม่น
ตัวหนึ่งคู่หนึ่งเอาเนาะ
ครับผม
โอ้
เอา70ตัวเดียวครับ FC ครับผม สองตัว
อ่ะ
ได้สองตัวคือ70ครับ FC ครับ
70
อืม
พันธง70
ฟันธงตัวฟันธง70เลย โอ้ครับ FC
ฟันธงสองตัว70พี่น้อง
ก็จะให้ก็ให้ได้นี่อาจจะบอกก็บอกก็จะพูดก็เกิดก็จะมีย้ายอยู่ในเสียกนี่แมนมันโตเป็นเลขดู
อืมครับผม
ขับมาแรงเยอะเรียน
อืม
ขับมาแรงเผาถิ่มมันนี่แหละ
อืม
โอ้
โอ้โห
เผาทิมห้อม
เผาถิ่มเลย
อืม
โอ
มาแรงแรงบ่บัด
้
แรงมาแรงเผาถิ่มพักคัก
อืม
เอาวันนี้วันโกนด้วยพี่น้อง
อืม
ไปแล้วเลข7
โอ้ โอ้อันนี้ก็เจ็ดออกมาอีกแล้ว โอ้
เอาสองตัวเด้อสองตัวอย่างเดียว มันตัวแรกตัวเจ็ดเป็น การไปเรียนจอกันอีกเป็นเลขศูนย์ก็ถือศูนย์ไปเลย
โอ้
ตัวที่สองมือโลง
มือเครื่องได้พี่น้องวน
ครับ วนเมืองกึ่งขันหล่นหล่นหล่นก็ได้ครับ FC ครับผม
อืม
โอ้แม่นอีดีอ่ะ แม่นอีดีนะครับ FC ครับผม
เอาลุ้นระทึกพี่น้อง
เออ
นั่น
เชือกวันโกนครับผมโค้งสุดท้าย
เชือกวันโกนเนี่ย เลขศูนย์นั่นนี่กลม
แม่นอีดีอ่ะ
โอ้
ฟันธงไปเลยตัวเดียวไปเลยสอง
เฮ็ดสองเทียก็ได้เก็บศูนย์ทั้งสองเทีย
นี่เลขศูนย์
โอ้ครับ FC ครับผม
นี่มันเกิดเป็นเลขศูนย์
อืม นั่นโอ้
เอาขันเป็นตัวอื่นก็ขันบ่เป็นตัวอื่นก็หยุดไปเลยหยุดซื้อเนี่ย การตัวเสีย เป็นดีก็คือหยุดไปเลย
โอ้งามเลยแบบนี้พี่น้อง
โอ้ยงามเลยบัดนี้ครับ FC ครับผม
ม่นมองกล้อง
อืม หมุนมองกล้องเลยครับ FC ครับ โอ้
พี่น้องเห็นเป็นยังไง
ฟันธงไปเลยว่าสันครับ FC ครับผม
ขันเท่าให้ก็หยุดไป
อืม
เลขศูนย์คักคัก
จอดกันในบ้าน
ศูนย์นี่ดีครับ FC ครับผม บนนี้ไปใส่นะครับเนาะ
แม่นโตไปดู ขดออกไปดู ขดออกไปดู กันหยุดก็ขดออกไป
หมดไปก็เป็นศูนย์คือเก่า หมุนสามรอบก็เป็นตัวเก่า อยู่แล้วครับ FC ครับ นิ่งแล้ว
เอาให้หยุดดู หยุดเป็นตัวหยัง หยุดสมุนเนี่ย
อืม
ให้ก็คักมึงนะ มื้อนี้งวดนี้ ดึกมาเบิดเด้อ ผีอยู่นี่ ผูกคอตายขี้หาสิอยู่นี่ ครับ งานเอามาเบิดอยู่นี่ผี
โอ้
ใส่นี่เบิดโลด หยุดก็หยุดเด้อ ก็หยุดเด้อ ก็หยุดก็หยุดมา สรุปไปดู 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 สรุปให้อาจารย์ดู ทุกขปัตตา จะ นิทุกขา ภยปัตตา จะ นิโสกา โหนตุ สัพเพ ปิ ปาณิโน เอตาวตา จะ อัมเห สัพพะตัง ปุญญสัมปทัง สัพเพ เทวานุโมทันตุ สัพพสัมปติสิทธิยา ทานัง ทันตุ เทวตา เทวตา ตุมเห อนุรักขันตุ
อ๋อ หยุดครับ FC ครับผม จึกเลย โอ้
อ้าว
ครับ ตัวแรกได้ 7 ตัวสองได้ 0 นะครับเนาะ เอาครับ
เราจะสรุป
6 มียอ
อ้าว
70
ครับผม
90
70 90 ๆ
สองตัวตรง
โอ้ ครับ FC ครับผม 70 90
ว่ามางวดแรกกับฟัน 90 นี่แหละพี่น้อง ตามมาโค้งสุดท้าย 70
มีตั้งแต่คลิปแรก บ่เปลี่ยนนะครับเด้อ ล่างครับผม เอา
อืม
หันในน้ำกันบ่ล่ะ
เอาละมาพี่เนาะ
เอาว่างครับผม เอาสรุปให้พี่น้องเนาะ งบน้อย
ครับ สำหรับคนงบน้อยนะครับนะ FC ครับผม
โค้งสุดท้าย โค้งสุดท้าย
ครับผม โค้งสุดท้ายแล้วไม่มีอีกแล้วครับ FC ครับ
โค้งสุดท้าย
70 90 เม็ดเดียวครับ FC ครับผม ล่าง
เพิ่นมักมาจังซี่แหละ
เน้นล่าง
มาจังซี่ได้
ครับ
มักมาจังซี่แหละ
เออ นั่นล่ะ 70 90 เฮ็ดเทื่อแรกได้ 7 ตัวเดียว เฮ็ดเทื่อสองได้ 0 ตัวเดียวครับ
ศูนย์
เอา
นั่น
ครับ FC ครับ 07 ตัวเดียวนะครับ FC ครับผม
โอ้ แบบนี้
โอ้
ชัดเจนเลย
เออ แบบนี้ชัดเจนเลยครับ FC ครับ นี่เบิ่งดูในนี่เนาะครับ 07 เม็ดเดียวครับ FC ครับผม นี่แหละเข่งๆ คักๆ ครับ
07 ฟ้าซื่น 07 ฟ้าซื่น
โอ้ เลขตัวนี้ฟ้าซื่นเลย
เต่าบ่ฮ้องเลยเนี่ย
โอ้ ครับ FC ครับผม เต่าไม่ร้องเลยสำหรับเลขตัวนี้นะครับ
อันตัว 90 มาแต่ไสที ตัว 90 ก็คือย่อมาจากตัวนี้ได้
โอ้ ครับ
สองแบบ เพราะว่าเป็นเกตเก้า เฮ้ย กันไว้สิ กันไว้สิ
โอ้ กันไว้ซื้อ 90 นี่ แต่ว่าตัวชัดๆ คือ 7007
แม่น
อ้าว ครับ FC ครับ นี่แหละครับ โค้งสุดท้ายแล้วครับ FC ครับผม
เบิ่งชัดๆ พี่น้องเนาะ
ครับผม สองตัวล่างครับ
ก่อนท่านก็เอา
เห็นชัดแล้วครับ FC ครับผม
วันนี้มาย้ำให้สองเทื่อพี่น้องเนาะ สุขเฮงๆ ปังๆ ทุกท่านครับ สำหรับแนวทางเลขเชือกอาจารย์นิคมครับผม
เห็นชัดแล้วครับ แคปหน้าจอไว้ครับ
โค้งสุดท้าย
ไม่มีอีกแล้วบ่อาจารย์
ไม่มีแล้ว
อ้าว ครับผม
ตามนั้นครับผมเนาะ ขอให้เฮงๆ ปังๆ